สวัสดีครับ ร้านเครื่องรางอินดี้ ขออนุญาตแนะนำรายการ เหรียญท้าวหิรัญพนาสูร ฮู เทพารักษ์ประจำพระราชวังพญาไท ในสมัยรัชกาลที่ 6 ครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญทองแดงชุบ3กษัตริย์ครับ ด้านหน้าและด้านหลังครับ สวยงามครับ มีโค้ดกำกับด้วยครับ พุทธคุณก็จะเป็น ดูแล ป้องกัน โรคเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บครับผม ขจัดโรคระบาดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ นี่ในบ้านต้องมีครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ